กฎที่ต้องปฏิบัติเมื่อหลงทางในป่าและมาเจอห้างพรานแห่งนี้ ที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้คือ ห้างไม้ไผ่ที่ถูกติดตั้งไว้บนต้นไม้มีบันไดลิงให้ไต่ขึ้น หากคุณนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงหนัง หรือง่ายกว่านั้นลองนึกถึงมุกในการ์ตูนขายหัวเราะที่เกี่ยวกับเสือสมิง หลังจากที่ผมได้เดินหาทางออกจากป่านี้ทั้งวัน ผมมาเดินทางไกลในกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ แต่ผมดันเดินผิดทางจนพลัดหลงจากกลุ่มมาเจอห้างต้นไม้แห่งนี้ และตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว ผมจึงพักที่นี่ก่อน แล้วค่อยเดินหาทางออกต่อพรุ่งนี้เช้า ว่าแล้วผมก็ปีนขึ้นบันไดลิงขึ้นไปข้างบน แม้จะมีเพียงไม้ไผ่ แต่ผมรู้ได้เลยว่ามันแข็งแรงมาก มันจะไม่หักลงไปแน่ๆ ด้านบนนั้นมีทั้งมีดพระห้อยเอาไว้ตรงต้นไม้ และยังมีไฟฉายให้อีกด้วย ผมรู้สึกโอเคมากๆ เพราะผมไม่ได้เตรียมไฟฉายมา แถมมือถือก็ถูกริบตามกฎค่ายลูกเสือ ผมลองเช็คไฟฉายและมีดดู แล้วก็ได้เหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งแปะเอาไว้ข้างๆมีดอยู่ ตอนขึ้นมาผมไม่ทันเห็นเลยแฮะ ว่าแล้วผมก็หยิบลองมาอ่านดู กระดาษมันเก่ามากๆ จนหมึกมันจางจนอ่านแทบไม่ได้ แต่ก็ยังอ่านได้ แล้วพบว่ามันคือกฎ แบบในหนังเรื่องสยองขวัญที่ผมเคยอ่าน มันถูกเขียนไว้ว่า กฎเพื่อความปลอดภัยในยามค่ำคืน ถึงผู้ที่อ่านกฎใบนี้ เราขอเดาว่า คุณหลงป่าจนมาเจอห้างต้นไม้แห่งนี้ และหากตอนนี้กำลังจะมืดแล้ว ขอให้คุณอย่าได้ไปไหนต่อจากนี้อีกเด็ดขาด และอย่าได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับคนที่สร้างห้างพรานแห่งนี้ขึ้น เราขอบอกคุณไว้ตรงนี้ว่า ละแวกนี้ไม่มีหมู่บ้านหรือที่พักอาศัยของชาวบ้าน จงจำไว้ว่า เมื่อตะวันตกดินที่นี่จะปลอดภัยกว่าด้านล่างแน่ๆ ขอให้คุณทำตามกฎใบนี้ และอย่าได้ทำอะไรผิดพลาด เพราะไม่อย่างนั้น คุณอาจจะไม่มีตัวตนอีกต่อไป หรือตัวตนคุณอาจจะไม่ใช่คุณไปตลอดกาล เรามีไฟฉายและมีดให้คุณ และหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณอย่างมาก เราไม่มีถ่านสำรองสำหรับไฟฉายให้ ขอให้คุณใช้มันให้ประหยัดที่สุด หากคุณไม่ได้มีอุปกรณ์ให้แสงไฟอันอื่นมาด้วย กฎข้อที่ศูนย์ ขอเริ่มเกี่ยวกับการดูเวลา คุณสามารถใช้อุปกรณ์บอกเวลาได้ทุกชนิด เวลาจะเดินตามปกติ แต่หากคุณไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้บอกเวลาติดตัว มันยากกว่าแน่ๆ แต่คุณยังมีโอกาสรอด แค่คุณต้องคำนวณเวลาให้ดี เพื่อรับมือเหตุการณ์ตามเวลาที่กำหนดไว้ คุณจะใช้ตำแหน่งของดวงจันทร์ช่วยคุณก็ได้ ข้อสี่เวลาสามทุ่ม เราขอให้คุณนอนลงสักพัก แต่อย่าได้รับ เนื่องจากสาเหตุที่คุณต้องนอนลง เพราะว่ามันจะมีเสียงเหมือนบางอย่างกำลังเดินเหยียบย่ำใบไม้ และเดินตรงมาหาคุณ ให้คุณนอนลงนิ่งๆ และเงียบๆเอาไว้ อย่าได้คิดจะลุกขึ้นไปดูเด็ดขาด จงเชื่อเราว่านั่นไม่ใช่คนแน่ๆ หรือใช่ก็เป็นเพียงร่างเท่านั้น เมื่อสิ่งนั้นมันไม่เห็นคุณ มันจะเดินจากไปเอง ให้คุณรอจนแน่ชัดว่ามันได้เดินจากไปแล้ว คุณถึงจะลุกขึ้นมาได้ ข้อที่สอง เมื่อเวลาหนึ่งทุ่ม คุณจะได้ยินเสียงบางอย่างกำลังเลื้อยแหวกใบไม้อยู่ด้านล่าง หากคุณเอาบันไดขึ้นแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกลัว แต่หากยัง คุณยังมีเวลาเล็กน้อย รีบดึงมันขึ้นมาซะ ข้อที่หก เมื่อถึงเวลาสี่ทุ่ม จะมีเทียนสองเล่มวางอยู่ทางขอบมุมทั้งซ้ายขวาของห้าง จะมีเทียนอันเดียวเท่านั้นที่จะให้ผลดีกับคุณ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ เทียนสำหรับส่งสัญญาณให้บางสิ่งที่ชั่วร้าย เราไม่สามารถระบุลักษณะของเทียนที่แน่ชัดได้ แต่ขอให้คุณสังเกตสิ่งรอบด้าน และเลือกจุดเทียนที่ถูกต้องให้ได้ ข้อที่หนึ่ง เมื่อตะวันตกดินจนทุกอย่างเข้าสู่ความมืดแล้ว ให้คุณดึงบันไดลิงขึ้นมา เพราะมันไม่ร่มรื่นแน่ หากแขกที่ไม่ได้รับเชิญขึ้นมาเยี่ยมคุณ ข้อที่ห้า ในสถานการณ์เดียวกันกับข้อสี่ ในขณะที่คุณนอนลง ขอให้คุณนอนหงาย คุณจะเจอกับอีกาตัวหนึ่งที่มีตาสีแดงสดเหมือนเลือดกำลังจ้องมาหาคุณอยู่ ขอให้คุณจ้องกลับไปที่ตามัน มันอาจจะบินไปบินมาเพื่อหลอกล่อสายตาคุณ แต่ขอให้คุณอย่าละสายตาไปจากมัน มันจะบินหนีไปพร้อมกับเสียงเท้าของบางสิ่ง ข้อที่สาม เวลาประมาณสองทุ่ม คุณจะรู้สึกว่ากิ่งไม้มันโน้มตัวลง โดยจะเกิดขึ้นด้านใดด้านหนึ่งของต้นไม้ ให้คุณไปหลบอยู่ข้างๆต้นไม้ฝั่งตรงข้ามที่กิ่งโน้มลง เราได้ทำที่ยื่นเผื่อตรงนั้นไว้แล้ว ให้คุณยืนและเอาหลังพิงต้นไม้ไว้ จากนั้นปิดอุปกรณ์ให้แสงไฟทั้งหมดและอยู่ในความมืด จนกว่ากิ่งไม้จะโยกและโน้มขึ้นเป็นสัญญาณว่าคุณปลอดภัยแล้ว คนทำกฎนับเลขไม่เป็นหรือไง เนี่ย ข้ามข้อไปมา งงกับมันจริงๆ ข้อเจ็ด คุณจะรอดมาถึงข้อนี้ก็ต่อเมื่อคุณจุดเทียนถูกต้องเท่านั้น ขอให้คุณจุดเทียนทิ้งไว้ประมาณห้านาที จากนั้นให้คุณดับไฟด้วยการเป่า และโยนมันลงไปด้านล่างซะ ในช่วงเวลานี้คุณจะปิดไฟฉายก่อนก็ได้ ข้อแปด ในช่วงเวลาก่อนถึงสี่ทุ่ม จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังพึมพำอะไรบางอย่าง ให้คุณใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆเพื่อหาต้นตอของเสียงนั้น เมื่อคุณเจอตัวมัน ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร ขอให้คุณปาสิ่งของที่ไม่จำเป็นใส่มัน แต่หากไม่มี ให้คุณใช้มีดพระเอื้อมขึ้นไปตัดกิ่งไม้มาใช้ก็ได้ มันจะตกใจแล้ววิ่งหนีไป ถ้าคุณปาโดนมัน แต่หากคุณปาไม่โดน มันจะคิดว่าคุณเป็นศัตรูกับมัน และจะวิ่งเข้ามาหาคุณ แม้คุณจะเอาบันไดขึ้นไปแล้ว แต่มันจะปีนต้นไม้ขึ้นมา ขอให้คุณเตรียมของที่จะปามากกว่าหนึ่งชิ้นเพื่อกันพลาด ข้อเก้า ในระหว่างห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน คุณอาจจะได้พบกับพรานป่าคนหนึ่ง ให้คุณสังเกตลักษณะให้ดี เราได้รวบรวมลักษณะผู้ที่เคยพบเห็นเอาไว้ประมาณว่า พรานป่าคนนี้เป็นผู้ชาย สวมชุดสีน้ำตาล สวมโม่งสีดำ มีมีดพระสะพายไว้ที่ด้านหลัง และแขนขวาเขาขาดข้างหนึ่ง หากคุณมั่นใจว่าเขามีลักษณะทำนองนี้และไม่ได้ทำอะไรที่ผิดมนุษย์ ให้คุณลงไปขอความช่วยเหลือจากเขา เขาจะเดินนำทางคุณออกไปจากป่าแห่งนี้ และเขาก็จะเดินจากไป ข้อสิบ หากคุณยังเผชิญมาถึงข้อนี้ นั่นหมายความว่าคุณไม่เจอพรานป่า งั้นเราก็ขอให้คุณสู้ต่อไป ก่อนถึงเที่ยงคืนเล็กน้อย คุณจะรู้สึกได้ถึงสายลมเยือกพัดผ่านมา ขอให้คุณส่องไฟไปยังทิศทางที่สายลมพัดผ่านและดูเวลาให้ดี ข้อสิบเอ็ด ทันทีที่ถึงเที่ยงคืน ค้างคาวตัวใหญ่ผิดธรรมชาติ มันใหญ่กว่าค้างคาวปกติ จะบินตรงมาที่คุณ ให้คุณจับมีดพระให้มั่น เมื่อมันบินมาจนใกล้ระยะ เหวี่ยงมีดของคุณแล้ว ให้คุณฟันเข้าไปโดนตาข้างใดข้างหนึ่งของมัน มันจะบินขึ้นข้างบนและหนีไปทันที จงเล็งให้ดีๆ คุณมีโอกาสเหวี่ยงมีดครั้งเดียว และอย่าให้มีดตกหรือค้างอยู่ที่มันเด็ดขาด ข้อสิบสอง เมื่อเข้าสู่ช่วงตีหนึ่ง ขาของคุณจะแตะพื้นไม่ได้เด็ดขาด ขอให้คุณใช้มือกอดที่ต้นไม้และยกขาขึ้น เราได้ทำที่เล็กๆสำหรับเหยียบไว้ให้คุณแล้ว ควันสีดำจะผ่านลอดช่องของไม้ไผ่ที่วางต่อกันอยู่ ขอแค่คุณไม่สัมผัสกับมัน คุณจะปลอดภัย ข้อ สิบสาม เมื่อถึงเวลาตีสอง คุณจะอยู่ที่ห้างไม่ได้ แต่คุณก็ลงไปที่พื้นไม้ไม่ได้เหมือนกัน ให้คุณหาที่ซ่อนที่คุณคิดว่าปลอดภัยที่สุด เราขอแนะนำ หมึกมันอ่อนมากๆ จนผมอ่านไม่ออกว่าคำแนะนำคืออะไร แต่ช่างเถอะ จะมีบางอย่างบินมาแล้วพุ่งตรงมาที่ห้างไม้ไผ่ มันไม่ใช่นกหรือค้างคาว แต่คุณจะให้มันเจอคุณไม่ได้ จงสัญญากับตัวเองว่าคุณจะไม่ร้องออกมา มันจะหาคุณอยู่สักพัก จนกว่ามันจะบินหนีไป คุณถึงจะกลับขึ้นมาได้ ข้อ สิบสี่ เมื่อเข้าสู่ตีสาม ตอนนี้ถึงเวลาต้องไปแล้ว ขอให้คุณเก็บข้าวของทุกชิ้นที่คุณพกมาด้วย และสามารถเอาไฟฉาย มีดพระ และรวมถึงกระดาษกดไปด้วยได้เลย เมื่อคุณเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ให้คุณหย่อนบันไดลิงลงไป แล้วค่อยๆไต่บันไดลงไปช้าๆ ในขณะนี้หากคุณได้ยินเสียงเหมือนมีเสือโคร่งตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง ให้รีบกลับขึ้นไปบนห้าง และปีนต้นไม้ลงไปแทน เราได้ทำที่สำหรับลงให้แล้ว ข้อ สิบห้า เมื่อคุณลงไปถึงพื้นแล้ว หากคุณยังไม่เจอเสือ คุณสามารถเดินได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เจอระหว่างทาง หากคุณเจอเสือแล้ว คุณต้องวิ่งสุดชีวิต ให้คุณไปถนนทางตรงข้ามที่บันไดห้อยอยู่ เดินไปไม่ไกล คุณจะพบกับต้นไม้ที่มีสายสิญจน์พันยาวไกลออกไป โดยจะมีสายสิญจน์สามสีพันออกไปสามทาง เราไม่สามารถบอกทางที่ถูกต้องให้คุณได้ แต่ขอบอกให้ว่า คุณต้องจับสังเกตทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณในค่ำคืนนี้ตั้งแต่แรก เมื่อคุณเลือกถูก ให้คุณตามสายสิญจน์ไปเรื่อยๆ และอย่าได้หันกลับไปมองหลังเด็ดขาด เส้นทางจะมืดและหญ้าอาจจะรกสูงมากๆ หากคุณไม่มีแสงไฟและคุณสามารถใช้มีดถางหญ้าได้ ข้อที่ สิบหก เมื่อคุณอ่านกฎทั้งหมดแล้ว เราขอเตือนคุณไว้ก่อนว่า กฎทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นตามข้อ แต่อาจไม่ตรงตามที่เขียนไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหมั่นสังเกตทุกอย่างทุกเหตุการณ์ให้ดี หากเกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในระหว่างเดินทางตามสายสิญจน์ เช่นเสือมันตามคุณทัน ขอให้คุณทำใจให้แข็งและใช้มีดตัดมือข้างหนึ่งของคุณ และโยนออกไปให้ไกล นั่นจะช่วยถ่วงเวลาให้คุณได้ และดีกว่าที่คุณจะได้เป็นอาหารของมันทั้งตัว และขอให้คุณวิ่งสุดชีวิตเพื่อหาทางออก ทั้งนี้สามารถใช้วิธีนี้ได้ เมื่อคุณเผลอตามพรานตัวปลอมไป แต่ให้คุณวิ่งกลับไปที่ห้างแทน สุดท้ายนี้เราขออวยพรให้คุณโชคดี แล้วรอดปลอดภัยออกไปจากที่นี่ เมื่อคุณไปถึงจุดทางออก ขอให้คุณทิ้งไฟฉาย มีดพระ และกระดาษกดเอาไว้ด้วย ดูเหมือนจะมีอีกสองข้อแต่ว่าหมึกมันเลือนลางมากจนผมอ่านไม่ออกเพราะกระดาษมันเก่ามากแล้ว แล้วข้อสองนั้นเขียนว่ายังไงกันแต่ช่างเถอะ ผมสงสัยมากกว่าว่านักประพันธ์คนไหนมันมาเขียนกฎแห่งความสยองหรือเมืองแห่งกฎไว้ที่นี่วะสนุกมากไหมเนี่ย ผมบ่นพลางยกนาฬิกาข้อมือมาดูตอนนี้ใกล้หนึ่งทุ่มแล้วแฮะ ผมลุกไปดึงบันไดลิงขึ้นมาไม่ใช่ว่าผมเชื่อกฎหรอกแต่มันพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเดียวกับบันไดลิง หลังจากนั้นผมก็ไปนั่งพิงต้นไม้กำลังจะนอนเพื่อเอาแรงเดินหาทางออกป่าในวันพรุ่งนี้ เอ๊ะ ผมสะดุ้งวาบขึ้นมา เมื่อเสียงของบางสิ่งเหมือนงูตัวเบลออกำลังแหวกหญ้าอยู่ด้านล่าง ด้วยความสงสัยว่ามีอะไรมันเลื้อยอยู่ด้านล่างผมจึงลองชะโงกหน้าลงไปดู แต่สิ่งที่ผมได้เห็นมันกลับไม่ใช่งู แต่ว่าภาพที่ผมเห็นมันเป็นร่างมนุษย์ ที่กำลังใช้มือทั้งสองข้างดันตัวเองไปข้างหน้า เพราะว่าร่างนั้นมันไม่มีขา ขาของมันเหมือนขาดหายไปจนเห็นกระดูกข้างใน ผมสะดุ้งเฮือกกับสิ่งที่ได้เห็น รอยเลือดของมันลากยาวผ่านใต้ห้างที่ผมอยู่และหายไปในความมืด มันเป็นภาพที่ดูน่าสยดสยองเสียงหัวใจเต้นดังลั่น ผมนั่งรวบรวมสติสักพักก่อนที่จะเอื้อมไปคว้ากระดาษกฎขึ้นมาอ่านดู หากสิ่งที่เลื้อยมาเป็นงูผมก็คงจะเชื่อได้อยู่หรอกว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่มันไม่ใช่จึงพูดไม่ได้ว่านี่มันบังเอิญ ผมชำเลืองดูนาฬิกาตอนนี้ใกล้จะถึงสองทุ่มแล้ว ไอ้ตัวนั้นมันไม่ได้มาตรงเวลาตามที่กฎบอก ผมจะรอกฎข้อต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่า นี่เป็นกฎจริงแม้จะเชื่อไปแล้วเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแล้วเมื่อถึงสองทุ่ม กิ่งไม้ใหญ่ฝั่งขวาของต้นไม้มันก็ได้โน้มลงเหมือนมีบางสิ่งที่ตัวใหญ่มากๆก่ออยู่ ผมรีบไปยืนหลบอยู่หลังต้นไม้อีกฝั่งโดยไม่คิดหันไปมองเลยตรงนั้นมีที่ยืนพอให้ยืนหลบได้ ผมเหงื่อไหลพากยืนพิงหลังต้นไม้อย่างสั่นๆหลังทั้งไอ้ตัวนั้นแถมยังกลัวจะร่วงลงไปอีก แต่กิ่งไม้ก็ได้โยกขึ้นไปสู่สภาพเดิมแปลว่ามันไปแล้ว ผมกลับมานั่งลงด้านล่างด้วยสีหน้าที่ซีดลง ตอนนี้ก็พิสูจน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่านี่คือ กฎแห่งความสยองขวัญของจริงที่ผมกำลังเผชิญอยู่จริงๆแล้วกฎมันไม่เหมือนกับที่ผมเคยอ่านนี่มันอะไรกันยังไม่ทันได้คิดต่อ ก็ได้ยินเสียงคนกำลังพึมพำบางอย่างเหมือนบทสวดมนต์ที่ฟังไม่ออก ผมคว้าไฟฉายส่องไปมาอย่างหวาดระแวงจนเจอต้นตอ ภาพที่ผมเห็นคือ ชายร่างแก่แต่ตัวคล้ายฤาษี นั่งยกมือไหว้และพึมพำอะไรบางอย่างอยู่ ผมคว้ากระเป๋าที่เตรียมมาด้วยเทของทุกอย่างออกมา โชคดีที่ในค่ายมีกิจกรรมที่ให้สะสมก้อนหิน ผมจึงเอาก้อนหินที่เก็บระหว่างเข้าค่ายปาใส่มัน แต่ผมเป็นคนไม่มีความแม่นอยู่ในตัวเลยปาไปลูกแรกมันจึงพลาด เสียงก้อนหินตกลงกระทบกับใบไม้ทำให้ไอ้ตัวนั้นมันหยุดสวดและหันมาทางผม ดวงตาที่ขาวโพลน ในปากเต็มไปด้วยคราบสีแดง ใบหน้าเส้นเลือดปูดออกมาจนเห็นได้ชัดเต็มไปหมด มันลุกขึ้นและพุ่งตรงมาที่ผม ด้วยความตกใจผมคว้าก้อนหินและโยนไปโดยไม่ได้เล็งด้วยซ้ำตอนนั้นผมไม่เหลือสติอยู่เลยคิดเพียงว่าต้องโยนให้โดนมันเท่านั้น ในที่สุดหินก้อนสุดท้ายผมปาโดนหัวมันเข้าเต็มๆมันยืนกำหัวสักพักแล้ววิ่งหนีไปในความมืด ผมนั่งลงหายใจรุนแรงราวกับคนที่วิ่งในความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลาห้าชั่วโมง ภาพที่มันวิ่งเข้ามาติดตาผมมากผมคงลืมมันไม่ได้ไปช่วยชีวิต ขณะที่กำลังนั่งพักไม่ถึงสิบนาทีก็มีเสียงเหยียบใบไม้ค่อยๆใกล้เข้ามา ผมตกใจยกนาฬิกาขึ้นมาดูเนี่ยสามทุ่มแล้วเหรอวะ ใช่แล้วต้องนอนลง ผมรีบนอนหงายมองขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็ได้เห็นอีกาตัวใหญ่เกาะอยู่บนต้นไม้ ตาสีแดงก่ำมันจ้องมาทางผม ผมจำได้ว่าต้องจ้องมันกลับและอย่าละสายตาจากมัน และอยู่ดีๆมันก็ได้อ้าจะงอยปากขึ้นเผยให้เห็นเขี้ยวอันแหลมคมซ่อนไว้ในปากของมัน เหมือนกับว่าเมื่อไหร่ที่ผมไม่มองมันฟันเหล่านั้นมันจะมาอยู่ที่คอผมแน่ๆแน่นอนว่าอีกาธรรมดาไม่มีแบบนี้แน่ แต่ในที่สุดมันก็บินหนีไปพร้อมกับเสียงคนเดินที่หายไปในความมืด ผมรีบดีดตัวลุกขึ้นทันใดไอ้อีกาปีศาจนั่นทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ผมนั่งถอนหายใจอยู่ในความมืดเพราะไม่อยากใช้ไฟฉายเยอะแต่มันก็ทำให้หวาดระแวงเหลือเกิน พอถึงเวลาสี่ทุ่มตามกฎคือ จะมีเทียนปรากฏอยู่สองเล่ม ผมคว้าไฟฉายมาส่องดูและมันก็มีอยู่จริงๆลักษณะของเทียนสองเล่มนั้นเป็นเทียนไขสีขาวและเคยถูกจุดไปแล้วทั้งคู่ ต่างกันแค่อันฝั่งซ้ายมีเศษโคลนเปื้อนอยู่แต่ฝั่งขวาไม่มี ผมเตรียมไฟแช็กขึ้นมาจุดในกฎไม่มีบอกว่าอันไหนคืออันที่ถูก ผมคิดหนักว่าอันไหนคืออันที่ถูกมือกุมหัวไว้แน่น ตามกฎข้อต่อไปเขียนไว้ว่าให้จุดให้ครบห้านาทีและโยนลงไปข้างล่าง ผมจึงฉุกคิดได้ว่าน่าจะเป็นอันฝั่งซ้ายเพราะโยนลงไปข้างล่างมันต้องเปื้อนโคลน ผมจุดไฟแช็กด้วยมือที่สั่นและเอื้อมตัวเพื่อไปจุดเทียน หากมันผิดผมคงตายแน่ๆ ความคิดนี้เด้งขึ้นมาในหัวทำให้ผมไม่มีความกล้าเลย แต่ผมไม่มีเวลาคิดนานเพราะหากไม่จุดผมก็อาจจะไม่รอดเหมือนกัน เดี๋ยวนะ ผมลดมือกลับมาและหันไปอีกทางจุดไฟทางขวาแทน เพราะว่าผมเหลือบไปมองด้านล่างและมันเต็มไปด้วยใบไม้ แล้วเทียนจะเปื้อนโคลนได้ยังไง ผมจึงเลือกจุดฝั่งขวาแทน เปลวเทียนสีแดงสดลุกโชนขึ้นมา ผ่านไปหนึ่งนาที สองนาที สามนาที ในความมืดที่มีแต่เปลวเทียนหนึ่งเล่มกับเสียงหัวใจของผมที่ดังลั่นไปทั้งป่า ผมแทบจะหันไปรอบตัว รับฟังต่อในวันพรุ่งนี้ครับ กฎที่ต้องปฎิบัติเมื่อหลงทางในป่าและมาเจอห้างพรานแห่งนี้